เก็บตั๋วไว้ให้ดีนะครับห้ามทำหาย ส่วนเราที่นี้ก็เป็นสวนพุทธศาสตร์แล้วก็เป็นภูเขาปูนปั้นนะครับ เอาไว้เป็นแหล่งเรียนรู้นะสำหรับน้องๆหนูๆและคนทุกสมัยเลยนะที่เข้ามาเที่ยวสวน ซ้ายมือในปั้นคนเกษตรสมุทรนะครับจำลองแบบมาจากสุวรรณภูมินะครับ มาก็จะเป็นตึกมดนะครับมีมดตัวเล็กตัวใหญ่ หันหน้าไปทางทิศเดียวกันเปรียบเสมือนพนักงานที่นี่นะครับทำงานเป็นทีมนะครับหรือเขาเรียกว่ามด งานนั่นเองนะครับด้านในก็จะเป็นสวนยุโรปสวนอิตาลีสวนพระพรหม แล้วก็เป็นสวนดอกไม้พญานาคนะครับผม ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นสวนรถสองนะครับด้านล่างก็จะเป็นรถลุยๆนะด้านบนก็จะเป็นรถสปอร์ตหรูๆนะครับเป็นรถสะสมของท่านประธานนะครับผม ด้านบนก็มีคาเฟ่แมวด้วยนะครับท่านใดรักแมวชอบแมวไปเล่นกับน้องก็ได้นะครับเป็นแบบเปิดเสียงนั้นไม่เสียค่าใช้จ่าย ตอนนี้เป็น สวนพระนะครับมี 4 ประเทศเลยนะครับพุทธศาสนา ต้นเฟื่องฟ้านะครับเพิ่งมาลงใหม่นะท่านประธานเพิ่งเอามาลงใหม่ มีโอกาสก็มาถ่ายรูปได้นะครับผม ท่านประธานเพิ่งไปตะกี้ สกายวอล์กด้านบนนี้ก็เดินชมสวนได้ทั่วสวนนะครับระยะทางประมาณ5 กิโล วันนี้บรรยากาศดีนะครับเดินชมสวนนี้บรรยากาศดีเลย มังกรคอมมานโด <laughs> อันนี้ก็เป็นสวนบอนไซนะปลูกไว้บนหลังเต่านะเป็นเต่าลามากอสสื่อความหมายว่าอายุยืนยาวนะฮะ เลข5เลข9นี้เป็นเลขมงคลของสวนนุชเลยนะครับน้องหมูเด้งที่อยู่ด้านขวามือ นะฮะ เลี้ยงง่ายด้วยนะครับสาวเราที่นี่ ไม่ต้องให้อาหาร ปล่อยกินแต่สีเขียวเองเดียว ส่วนศาลาบนเนินเขาด้านขวามือนี่เป็น ศาลาหอเทวดานะครับมีหลวงพ่อสุขใจนะครับประดิษฐานไว้ที่นั่นนะครับผมถ้ามีโอกาสขึ้นไปกราบขอพรก็ได้นะครับจะได้สุขใจเหมือนชื่อท่าน <laughs> ขวามือก็จะเป็นมินิสโตนเฮนจนะครับจำลองมาจากประเทศอังกฤษ ใช้หิน 138 ก้อนนะขนเข้ามาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะมาตกแต่งไว้ที่นี่ ดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆคอยาวๆอยู่ด้านขวามือเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไป บนชมสวนที่สวยสักหนึ่งรอบนะเดี๋ยวไปจอดถ่ายเก็บภาพที่สวยด้านในกัน ซ้ายมือแท่นปูนสีส้มๆนี้เขาเรียกกะหล่ำมะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวก้นสาวนะครับ ลูกจริงเขาอยู่ด้านล่างนะใส่กรงเหล็กไว้นะครับ30 ปีนะถึงจะมีลูกนะครับและต้องรอปี7 ปีนะลูกถึงจะสุกถึงจะทานลูกเขาได้นะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ทางสวนก็เพาะพันธุ์ไปเยอะนะฮะสำหรับมะพร้าวทะเลใครซื้อไปทานอายุยืนนะครับลูกละแสนเอง ใช่ครับ ขายถูกนะ แต่ส่วนใหญ่ไปทำเป็นยาอายุวัฒนะ
พาตะโกน
นี่ขวามือเป็นน้องหมูจิ๋วนะครับน่ารักน่ารักเลยนั่งได้ทั้งตัว
อยู่จัน
มีปลาฉลามนะด้านบน
ขวามือ
นี่ตัวนี้จะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะครับเป็นแอปเปิลนิวที่มีไดโนเสาร์เยอะนะครับ
เดี๋ยวเราไปกินปลาเลย
เดี๋ยวเราจะพาวนชมสวนนี้สวยสักหนึ่งรอบนะเดี๋ยวไปจอดถ่ายเก็บภาพที่สวยด้านในกัน
ตัวอะไรพ่อ
กวางหางกวาง
วัววัว วัววัว
ขวามือเป็นสวนไม้ด่างนะฮะ สวนนงนุชที่นี่ก็รวบรวมพันไม้ไว้กัน18,000 ชนิดนะครับถือว่ารวบรวมไปเยอะที่สุดในโลกนะครับ นี่ซ้ายมือก็จะเป็นเหลืองประชับนัสรีตะบองเพชรนะครับมีหลากหลายสี แต่เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมดูด้านในนะฮะ ใช่ ตัวนี้จะเป็นสวนเนอร์เซอรี่ทั้งหมดเลยนะครับจะพาเข้าไปชมไม่สามารถเดินเข้าไปชมเองได้นะฮะ เขียนป้ายว่าห้ามบุคคลภายนอกเข้านะครับแต่ทุกท่านเป็นบุคคลภายในรถเข้าได้ ใช่ครับไปได้เลย
เราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็เป็นคน
ใช่ ขวามือนี้เป็นต้นชวนชมนะครับต้นใหญ่ๆรากสวยๆนะครับออกมาตั้งโชว์ มาได้ดูได้ชมกันโชว์รากโชว์ดอก ชวนชมนี้ต้องแต่งรากทุกปีนะยกรากให้ทุกปีรากถึงจะสวยนะครับ ออกดอกมานี้จะเป็นทุ่งซากุระเลยนะครับ
เราไม่มีเวลา
เราไปทำดูแล้วเลย <laughs> ต้องเลี้ยงไว้อีก
เราไม่มีเวลา
ครับ
เราล่าได้แค่ไหน
พอตัดรากฝอยก็จะใช้ไม้ตัดลูกชิ้นนะครับเสียบลูกชิ้นแล้วดัดรากเอาไว้ ก็จะออกมารากที่สวย
แต่ก็จะทำ คน
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่มีเวลา
ยิ่งฟอร์มได้สวยยิ่งราคาแพงนะ ครับตัวใหญ่เขาจะแฝงไว้แบบนี้เลยนะเลย แฝงไว้แล้วก็ตัดรากฝอยออกก่อนครับแล้วก็ดิดขึ้นมาใช่ครับตากแดดไว้3-4 วัน
แต่ว่าเป็นปีก็
ไม่ตายครับผมชวนชมนี้เป็นพันธุ์ไม้ที่อวบน้ำเลยอุ้มน้ำอยู่แล้ว ซ้ายมือที่มีกรงเหล็กก็จะเป็นเนอร์เซอรี่มะพร้าวทะเล
นี่
ใช่ตัวนี้ชื่อตามป้ายนี้เลยนะฮะ
30 ปี
ใช่
เม็ด เมล็ดสุก2 ปี
ใครซื้อไปทานอายุยืนนะครับแต่ถ้าใดซื้อไปปลูกไว้อาจจะไม่อยู่ทานก็ได้นะฮะเวลานี้
แพงสุดละ
ส่วนชมรากสีทอง เป็นพันไม้ที่หาชมได้ยากนะครับ พันไม้พิเศษ มีอยู่2-3ต้น นี่ก็เป็นดอกโปยเซีย ทุกวันนี้เหลือน้อยมากแล้วสับโปยเซีย ลูกใหญ่ๆกลมๆนี่เขาเรียกว่าเดินถังทองนะครับอายุ 30 ปีนะครับ นำเข้ามาจากจีนแล้วก็สเปน สองฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเนอร์เซอรี่สับปะรดสีนะครับ เป็นไม้ประดับนะแต่ไม่ค่อยชอบแดดเยอะเท่าไหร่พันไม้เหล่านี้นะครับชอบแสงแดดรำไร โชว์ใบโชว์ดอกแล้วก็โชว์ผล มีจำหน่ายนะครับสนใจอยากซื้อไปปลูกไปเลี้ยงไปโชว์ที่บ้านอยู่หน้าชานชาลานะครับ ราคาไม่แพงนะพันไม้ที่นี่เริ่มต้นแค่25 บาทนะฮะ20 บาท หน้าชานชาลาเลยช่องหมายเลข1การ์เด้นเซ็นเตอร์เป็นที่จำหน่ายพันไม้ตรงนั้นเลย กระถางนี้ก็ปั้นเองนะฮะ ไม่มีจำหน่าย โอ้โหตามสวน เราจะขึ้นเดินน้ำจับปลาไว้ด้วยนะครับผม
อ๋อเราจะขึ้น เราจะขึ้นแล้วเราจะขึ้นแล้ว ไหวไหมไหวไหมขึ้นไหวไหม ไหวเหรอ
พันไม้เลื้อย มีมากกว่า400 ชนิด มาก็ไปเหลือก็ชอบพันไม้ในร่มแล้วก็เป็นสวนกระถาง กระถางรูปร่างแปลกๆนะมีหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ
คนเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับถังแปลก
นั่นไงก็มีหน้าคน
เราจะเอาดอกไม้มาทำเป็นทรงผมก็จะเป็นทรงผมต่างๆ
ครับว่าไงนะลูก โอ้
นี่ด้านขวามือนี้น่ารักนะครับ ทางหน้าคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรือนเพาะชำเนอร์เซอรี่ตะบองเพชรนะครับมีหลากหลายสีนะครับจะทำเหมือนคล้ายๆสวนทิวลิปนะที่ฮอลแลนด์ มาได้ดูได้ถ่ายรูปกันเพราะว่าเป็นสีสันที่สวยงาม ตะบองเพชรหัวสีเหล่านี้นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ เห็นว่าแสงต้นนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ ทำเหมือนต้นคริสต์มาสก็ได้ นะครับคุณลูกค้าต้องมองเข้าไปด้านซ้ายมือนะจะเห็นเป็นคล้ายทุ่งทิวลิปเลย
มันคืออะไรมันมีสายพันธุ์แยกกับแยก
สายมือก็จะเป็นสวนนานาพันธุ์นะครับรวมพันไม้ดอกไม้ประดับแต่ที่นี่ก็200สายพันธุ์เลยนะครับ สายมือที่เห็นกระถางใหญ่นี้ก็เรียกว่าชวนชมยักษ์ซาอุนะครับเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับ
เตา
ออกดอกมานี่สวยเลยนะครับสีชมพู
น้องฟลามิงโก้
โอ้ตกแต่งนะครับฟลามิงโก้ ถ้ามีผ่านก็เดินมาถ่ายรูปได้นะครับฝนตกแดดก็ไม่ออก วิวสวยด้านบนก็ใช่เช่นเดียวกันมีถนนเดินนะด้านบน เดี๋ยวเราจะเข้าเขาไดโนเสาร์แล้วนะฮะ ซ้ายมือที่เห็นต้นใหญ่ๆอวบๆเนี่ยเขาเรียกว่าต้นนุ่นยักษ์นะครับหรือที่อย่างว่าเป็นต้นงิ้วยักษ์นะฮะนำเข้ามาจากประเทศปารากวัยอายุ100 กว่าปี สวนบัว ตามอุปคุตนะฮะ
จระเข้ โอ้ยผม
อู้ไดโนเสาร์
มัน
เขาไดโนเสาร์นะฮะ ไดโนเสาร์ที่นี่ก็ปั้นมาแล้วนะครับ578สายพันธุ์นะครับผมประมาณ1,000 กว่าตัว เขาใหญ่ยิ่งอยู่ด้านขวามือ ทางสวนก็จะสร้างไปเรื่อยๆจะปั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับจนครบทุกสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่นี่ ปั้นจากไซส์จริงขนาดจริงหรือว่าสเกลจริงได้เลยนะครับแต่ละสายพันธุ์ บางตัวก็น่ารักนะบางตัวก็น่ากลัว ขวามือผมก็เป็นสวนตะบองเพชร2นะฮะผสมผสานไดโนเสาร์มีประมาณ50 กว่าสายพันธุ์เลย
หวาน
เดี๋ยวเราจะวนมาจอดให้ถ่ายรูปตรงนี้นะฮะ พาไปดู รถขากลับกันก่อนนะฮะ วนสวนป่าหินให้หนึ่งรอบ
อ๋อนี่ก็หัว อะไรเนี่ย
โอ้กบ
ใช่ครับตอนกำลังสร้าง ปลา
ปลา
มิเรย่า
โอ
ปลา
้
ย่า
ตรงนี้ก็จะเป็นหุบสวนป่าหินนะครับผม หินจากแม่น้ำนะขนเข้ามาจากป่าจีนบุรี
ปลา ปลาสัตว์ประหลาดหางงู
นะฮะ
ต้นเนี้ยเป็นหาง
ด้านบนก็จะปั้น พีระมิดอยู่นะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จ
ปลาหางย่า
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เป็นปลาสัตว์
หินนี้ก็นำเข้ามาจากป่าจีนบุรีนะฮะ
อ๋อ มันบอก
<laughs>
แมนบอ
นี่อันนี้ปลาโลมามาเกยตื้นตรงนี้
โลมาเคย
<laughs> เจอจระเข้ยักษ์ด้วย
รถแบบไดโนเสาร์ ปลาก็ชอบเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปจอดให้ถ่ายรูปเก็บภาพที่สวยที่สวนตะบองเพชร2นะครับเวลาขากลับให้คุณลูกค้ามันไปขึ้นรถตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือนะฮะ หรือจะเดินตามสกายวอล์กด้านบนมาก็ได้นะครับมาที่รถจอดได้เลย ด้านหน้ารถจอดจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่คอยาวๆนะครับ แล้วก็มีส่วนฝรั่งเศส1ฝรั่งเศส2
น่ารักจัง
จะเดินตามสกายวอล์กทางขึ้นก็อยู่ที่ชั้น2ห้องกระจกด้านขวามือนะครับ ไดโนเสาร์ก็มีเสียงร้องด้วยนะครับ ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ เดี๋ยวเราจะวนภูเขาโอเคนะครับเขาโอเค
โอ้ ปลา
ตั๋วเก็บไว้ให้ดีนะครับไว้ขึ้นรถขากลับด้วยนะครับผมมาทำหาย จะไปนั่งพักในห้องแอร์เย็นๆก่อนก็ได้ด้านในนะครับมีน้ำมีกาแฟ อยากเห็นไดโนเสาร์วิ่งได้ลูกอยู่ชั้น2เลยนะครับพาพ่อแม่ขึ้นไปดูเลยไดโนเสาร์วิ่งได้
ได้พวกนี้มันจะบินได้
โอเคครับขอเดินเที่ยวสนุกนะครับผม